คือจะบอกว่าหนุ่มหมากเนี่ยตอนนี้เขามีคนจับจองหัวใจแล้วใช่ไหม
ใช่
ณวันนี้บอกเลยคุณผู้ชมสาวไทยต้องปาดน้ำตาอีกแล้วเพราะเรากำลังเสียหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เขาไม่โสดอีกต่อไปแล้วค่ะ
เจมมาใช่ไหม
สำหรับพระเอกหนุ่มยิ้มหวานเจมมาขอ้งเรา
โอ เจมมาของพี่
เขาประกาศเลื่อนส้ถานะกับพายรินรดาเป็นคนพิเศษของใจแล้วคุณผู้ชมหลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งนะคนเนี่ยโอ้โหทั้งจิ้นทั้งเชียร์เลยระหว่างเจมกับพาย
ไปแล ว อืม
ล่าสุดความชัดเจนเริ่มปรากฏกับทริปเกาหลีที่ผ่านมา
ค่ะ
คือเราดูเราก็รู้อะเนาะมันก็ได้กลิ่นความรักหอมฟุ้งมาเหมือนกันน่ะ
เนี่ย เขานั่งติดกันตลอดแล้วแบบ
โอ้
ณเดชน์แซวตลอด
ซึ่งเจมเองเขาก็ไม่รอช้านะออกมาประกาศต่อหน้าสื่อเลยว่าตอนเนี้ยพายคือเลื่อนสถานะจากนางเอกในจอเป็นนางเอกในชีวิตจริงแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ยเขิน
คือพายตอนนี้เขาเล่นเป็นนางเอกคนล่าสุดของเจมมาอยู่
ใช่ๆๆๆดูอยู่
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็รู้จักกันมา5ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาปิ๊งกันเมื่อช่วงต้นปี
ผู้จัดการคนเดียวกัน อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเจมมาเนี่ยเขาแบบเหมือนไปสารภาพความในใจกับพายตอนต้นปีที่ผ่านมา
อ๋อเหรอ สิ้นสุดทางเพื่อนแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ชมนักชมหนาว่าพายเนี่ยน่ารักไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็ทำให้หัวใจของเขาเนี่ยเต้นตูมตามได้ตลอดเวลา
เชอรี
ขนลุกไป่หมดแล้วแม่ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยนะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
ค่ะ
ก่อนจะบอกว่าขอเป็นรักที่หวานแบบมินิมอล
เออ
ไม่หวือหวาคลั่งรักแบบคู่อื่นแต่ก็รู้สึกอยู่เต็มหัวใจเอาสิไปฟังเสียงเจมมากันหน่อยค่ะ
น้องเขาน่ารักครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความใช้คำว่าขยับความสัมพันธ์ เป็นคนพิเศษครับผม เป็นคนของหัวใจก็น่ารักดีครับผมคลั่งรักไหมก็ผมว่าอาจจะเป็นในรูปแบบที่แบบมินิมอลอะครับ5 ปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบสม่ำเสมออยากจะแบบทำให้มันเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆอะไรอย่างงี้ครับผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คนรอบข้างนี่สำคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามความเป็นจริงอะไรอย่างงี้จะ30แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ๊คเก็บอาการนิดนึง
แอดกากบาทไปอีกหนึ่งคนหนุ่มหล่อของวงการ
เก็บอาการนิดนึงรู้ว่าเสียใจรู้ว่ารักเขา
เจ็บปวดมากน้ำตารื้น
ไม่คือรักเขาจริงๆเพราะว่าเจอน้องหมากเจออุ้ยหมากอีกละเจอ
เออ
อะไรแม่
น้องหมากน้องเจมมานี่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อ่า
ใช่คือเจมมานี่ไม่เคยมีข่าวกับสาวๆเลยนะนี่คือมีครั้งหนึ่งเขาก็ยอมรับเลย
อืม
อืม
แล้วก็พาไปรู้จักกับที่บ้านเราด้วยอ่ะเปิดเผยขนาดนี้อ่ะแล้วยาย่าเคยบอกว่าไงรู้ป่ะ
มันมีสองฟีล ฮะ
ใครที่ได้เจมมาไปเป็นแฟนโชคดีเ
ค่ะ
อืม
รื่องจริง
มันมีสอง feel คืออันนึงก็คือแบบเสียดายอันนึงก็ดีใจกับน้องเพราะว่าน้องพายเขาน่ารัก
อืม อืม
กัดฟันทำไมแม่
มาก อะไรนะ
กัดฟันทำไม
อ่ะ
จะเหลือใครไหม
เราก็ยังชอบเขาเหมือนเดิมเก็บเขาไว้ในใจคุณผู้ชมค่ะ
เออ